สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิววิธีประกอบกล่องไม้ทีวีนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีแผ่นไม้ต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นเสาเอาไว้ดึงตัวเปลนะคะ เบาะนอนค่ะ ตัวเปลค่ะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์น็อตต่างๆนะคะอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นแผ่น ด้านหลังตัวนี้ขึ้นมาประกอบก่อนนะคะ เราจะหันให้เป็นแบบนี้ นะคะ เราจะทำให้เป็นแบบนี้ตัวที่วางที่ขาตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ด้านล่างเนาะวิธีการใส่นะคะก็จะใส่ง่าย ๆนะคะ เราจะใช้เป็นตัวสีขาวตัวนี้นะคะ ตอนนี้ใส่น็อตเข้าไปด้านในทั้งสองอันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้เป็นน็อต หัวปิดตัวนี้ นะคะ หมุนปิดข้างใต้ข้างหลังตัวนี้ตอนที่เราประกอบแผ่นไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันนะคะ เราก็จะใส่ตัวน็อตตัวนี้นะคะ ให้วางในลักษณะ ของแบบนี้นะคะ แบบนี้เอาตัวน็อตไว้ข้างใน แล้วก็เอาตัวเหลี่ยมๆตัวนี้ไว้ด้านนอกแบบนี้ นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เป็น ที่น็อตตัวนี้นะคะ หมุน ปิดด้านหลัง จะมีน็อตออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะ ใส่เป็นน็อตตัวนี้นะคะ ปิดเข้าไปแบบนี้ อีกแผ่นหนึ่งนะคะ อีกแผ่นหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นรูปปลา เราจะเอาตัว ที่มีรูไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ จะใส่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างของเรานะคะ เราก็จะใส่ไว้แบบนี้ นี่นะคะ เอาน็อตที่เราใส่ไว้ด้วยกันแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปที่รูน็อตอีกด้านหนึ่ง อีกแผ่นหนึ่งแบบนี้ ทำแบบนี้นะคะทั้งสองอันเลยนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแบบ90 องศาแบบนี้นะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะก็เหมือนกันนะคะ ใช้แผ่น ที่เป็นเหมือนแผ่นนี้นะคะ ประกอบแบบเดียวกันนะคะ กับฝั่งนี้เลยนะคะ เมื่อเราประกอบด้านข้างทั้งสองอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้านะคะ เราก็จะใช้เป็นแผ่นแบบนี้เลยนะคะ แผ่นเป็นรูปทีวีแบบนี้นะคะ ใส่ประกบกันเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาน็อตใส่ตามรูที่เขามีมาให้นะคะ พอเราได้กล่องประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พลิกด้านกลับขึ้นมานะคะ ให้ตัวขาตั้งนะคะ ตัวนี้นะคะ มันลงอยู่ข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้เป็นแผ่นไม้นะคะ แผ่นไม้ที่เป็นแผ่นไม้แบบนี้เรียบๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปด้านในนะคะ ใส่เข้าไปด้านในจะวางอยู่ตรงที่ ฐานที่เราใส่น็อตเข้าไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะวางได้พอดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เบาะเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาใส่ตัวเปลกันนะคะ ตัวเปลนะคะ ที่ตัวเปล จะมีรูนะคะ รูข้างๆตัวนี้นะคะ ไว้ให้ใส่ตัวคานไม้อยู่นะคะ ก่อนที่เราจะใส่คานไม้เนาะ ตัวรูข้างๆตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเห็นว่ามี นี่เราก็จะที่เราเว้นไว้นะคะ เราก็จะใส่ตัวเปลเข้าไปแบบนี้นะคะ เมื่อเราเอาเปลออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไม้ตัวนี้นะคะ เข้าไปในรูได้เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำแบบนี้เลยค่ะ ท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ